สวัสดีครับนะ นางสาวกันทุกท่าน วันนี้มีข้อมูลใหม่ๆมาอัปเดตอีกแล้ว คือว่าถ้าหากเราได้ใช้ชีวิต มากขึ้นกว่าในอดีตโดยที่เราไม่เปลี่ยนแปลงผู้ใด แต่กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองและให้ตัวเองได้ดีขึ้นมากกว่าที่ตัวเองคิด นี่มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าอัศจรรย์มากเลยนะครับ กับการที่เราได้เปลี่ยนตัวเองไม่ได้เปลี่ยนคนอื่น แล้วมันตอบย้ำใจตัวเราเองว่าเราทำได้เว้ย เราสามารถผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ จนสร้างความดีให้เกิดขึ้นในตัวเราเอง ไม่ได้ไปเปลี่ยนใครแต่เปลี่ยนที่เรา เราจะเป็นยังไงถ้าเกิดเราเปลี่ยนที่เราก่อนที่จะไปเปลี่ยนใคร คลิปนี้คง ไม่มากไม่มายก็จบลงเพียงเท่านี้ อยากให้ทุกคนลองกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง มากกว่าไปเปลี่ยนแปลงคนอื่น ขอบพระคุณครับ